มาดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันฮะ กับเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติสิงคโปร์นะครับ กำลังจะเข้าเทียบท่าที่ ท่าเรือชุดบีนะครับ ท่าเรือแหลมฉบัง โดยการดันด้านนอกของเรือทรัคหรือว่าเรือลากจูงนะครับ อันนี้ดึงประคองนะครับ อีกหนึ่งลำ ลำนี้ใช้เรือทรัคสามลำนะครับ ในการประกบนำเรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศเข้าเทียบนะครับ ที่อยู่บนเรือก็จะมีไพลอตนะฮะ ไพลอตหรือว่านำร่องประกบอยู่ครับ เพราะว่าเรือทุกลำที่เข้ามาตามร่องน้ำแหลมฉบังนี้ก็จะมี นำร่องนะครับ ขึ้นอยู่ เพราะว่า ความชำนาญงานของแต่ละร่องน้ำของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะ ไปประเทศไหนประเทศไหนก็ต้องมี นำร่องนะครับ ประกบอยู่ ทุกท่าเลยนะครับ ลูกเรือโยนเชือกลงไปแล้วครับ ด้านนอกก็ค่อยๆดันลงมานะ เอ้ย ค่อยๆดันเข้ามานะฮะ เห็นไหมครับ จากระยะจาก ท่าเทียบกับเข้ามา โดยการดันของเรือทรัคนะฮะ เห็นลำเล็กๆขนาดนี้ แต่ว่า พละกำลังแรงม้านี่ มหาศาลเลยนะครับ อาจจะถึง 3,000 ม้าหรือ 5,000 ม้าก็เป็นไปได้นะครับ แล้วแต่ว่าเรือบางลำ เรือบางลำก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ออกแบบมาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวปุ๊บเข้าเทียบปุ๊บแล้วก็จะขึ้นเชือกนะครับ ขึ้นเชือกทั้งตอนท้ายแล้วก็ตอนหัวนะฮะ เดี๋ยวผมเห็นให้เห็นมองมุมนี้ เออ นี่มุมนี้กว้างหน่อย แต่พี่ใหญ่ของเรานี่ ไม่ได้เข้าร่องน้ำตรงนี้นานแล้วนะครับ ลำแบบ 19 แถว 20 แถวนะฮะ อันนั้นก็คงต้องไปโน่นนะครับ ฝั่งซีฝั่งดีฮะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสหรือว่าได้เห็นอยู่ไกลๆ ก็จะเก็บมาฝากให้เพื่อนๆนะฮะ ในส่วนของตรงนี้ก็ ถ้าให้ไปถ่ายก็คงไม่มีโอกาสได้ไปนะครับ